สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นั่นเองนะครับ และวันนี้ฮะซีรีส์ Incredibox ก็กลับมาแล้วครับสำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการจะฟังเพลงนะครับ และเป็นคอ Incredibox นะครับ ก็ต้องมาดูช่องของ pjibgamer นี่ครับผม เอาละละวันนี้ฮะ ก็มี request จากน้องๆมาอีกแล้วครับ ให้พี่จิ๊บทำ quest นี้อีกแล้วนะ เอาละ quest จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในช่วง ตอบ comment น้องๆครับผม โอเคครับสำหรับ mod นี้นะครับ ได้ มี request จากน้องๆมานะครับผม สองสามท่านนะครับ ซึ่งเอ่อจริงๆตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเอ่อ ก็จะมีน้องนะครับ ฟาร์เม็กซ์นะครับสองหกห้าสามนะครับ บอกว่า
พี่ครับเล่น Aqua ได้ไหมครับ ในวันอาทิตย์ครับอยู่ใน Scratch นะครับ ในใต้ทะเลที่มืดมนสำหรับวันอาทิตย์นะครับวาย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 แล้วก็มีรูปหัวใจ
เอาเลยครับน้องๆ จะบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับพี่จิ๊บไปลงคลิปอื่นนะครับพี่จิ๊บเสียใจมากนะครับที่ไม่ได้ทำให้น้องนะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับพี่จิ๊บจะขออนุญาตแก้ตัวนะครับเพื่อจะทำ mod Aqua ให้นะครับและก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับน้องไททัน ซี ไอ หนึ่ง อาร์ เอส นะครับ ก็มาทวงถามเหมือนกันว่า Aqua เสร็จหรือยังครับพี่เออเสร็จหรือยังครับ โอเคสองคนแล้วนะครับแล้วก็ค้างกันมานานนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะไปเล่น mod Aqua ให้ดูครับใน Project Scratch ครับผม โอเคครับน้องๆสำหรับ Aqua นะครับ Aqua นี่ครับก็ เป็น mod หนึ่งนะครับในซีรีส์ของ Sepbox นั่นเองนะครับ Sen Sepbox เวอร์ชันที่ห้านะครับ เอ่อก็จะเป็นธีมของ Deep Ocean นี่ครับเป็นเอ่อ Night Ocean นะเป็นทะเลในตอนกลางคืนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น วี ห้า ของ Project Sepbox แล้วนะครับ วี สี่ ใครยังไม่ได้ดูนะพี่จิ๊บก็เล่นไว้แล้วนะครับสำหรับ วี สี่ นะเดี๋ยวลองไปดูได้นะครับใครยังไม่ได้ดูก็ฝากกดไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราลองเล่นเวอร์ชันห้านะครับ Aqua ครับ โอเคตัวของ Aqua เองเนี่ยก็เอ่อ Aqua เองก็เป็นธีมข้างหลังจะเป็นแบบ Night Mode นะครับไม่ใช่ Night Mode ดิมันกลางคืนนะครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นเหมือนกับ Ocean เป็นมหาทะเลนะครับแล้วก็มี มหาทะเลว่ะมหาสมุทรเออนะครับก็จะมีข้างหลังจะเป็นพระจันทร์นะครับ ส่วนตัวนักร้องของเราเนี่ยก็จะเป็นเงามืด ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็จะมี sound ที่แยกออกเป็น เอ่อเป็นจังหวะเป็น beat แล้วก็เป็นเบสเป็นเอ่อเมโลดี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น vocal เหมือนเดิมเลยนะครับเอาแล้วโอเคเราจะไปไล่ดูทีละตัวนะครับว่าตัวไหนเสียงยังไงบ้างแล้ว เอ็ม วี พี ตัวไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูเลยฮะ ปาบตัวแรก อ่า เสียงคล้ายๆกับกองไทยเลย นี่นะครับ นี่นะ มีลูปนะครับ หนึ่งสองนะ โจ๊ะตึง โจ๊ะตึงตึง โจ๊ะตึง โจ๊ะตึงตึง <laughs> เสียงเหมือนอะไรวะ เหมือน เหมือนสามช่านะ เออ นะครับ เอ้ย ตัวที่สอง อ่ะ เป็นเคาะจังหวะเหมือนกันฮะ ตึงเจ๊ะตึงตึง โจ๊ะตึงตึงโต๊ะเออ มันเข้ากันนะครับ เพลงสามช่าป่ะวะ เออ เออ ตัวที่สามครับ ปุ๊บ ตัวนี้ อืม เอาเหมือนฉีดน้ำนะ ฉีดน้ำออกจากท่อนะครับ โอเค น้ำกระเด็นไปโดนเพดานนะ <laughs> อันนี้ก็คือตัวที่สามของตัวจังหวะนะครับ ป๊าบ ถัดไปเหมือนจะเป็นหอยไหมเนี่ย หอยสังไหมเนี่ย เฮ้ย นี่นะ เครื่องประดับ เอ่อ เป็น percussion ในการเคาะไม้นะครับ เป็นเสียงเคาะไม้นะ โดยหลักๆแล้วนะครับ อืม เหมือนเอาไม้มาเคาะไม้อีกทีนึงอะ โอเค ตัวสุดท้ายของจังหวะครับ กลองนะ นั่น กลองคล้ายๆกับกลองทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ครับ สไตล์กลองไทย กลองอินโดมาเลพวกอะไรนั่นนะ เออนะ ไปเล่น My Singing Monster บ้างคล้ายๆกับตัวอะไรวะเนี่ย ไอตัวนั้นน่ะ ลืมชื่อ เออ ช่างมันเถอะ โอเค ตัวถัดไปครับ แวบ อ่า ตัวนี้ คือ ตัวอะไรวะ จะเป็นเบสก็ไม่เชิงนะ แต่เป็นเครื่องสายฮะ ดีดทั้งเบสทั้งเมโลดี้ด้วยนะ เออ เท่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 ตัวนี้ ตัวนี้ดีนะ คือเสียงดีครับ เอ่อ แอนิเมชันก็ทำดีนะ โอเค ตัวถัดไปฟึบ เฮ้ย ตัวนี้มันอยู่ใน วี สี่ นี่ว่า Aftermath ต้องบอกนี่มันอยู่ใน Aftermath นี่ว่า แต่ตอนนั้นมันมีห้าตานี่มันตามันเพิ่มขึ้นวะ เรื่องราวมันน่าจะเกี่ยวกันนะครับ อืม ซึ่งพี่จิ๊บไม่ได้ไปหาประวัตินะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีความเกี่ยวคือเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะ ในสตอรี่นะครับ โอเค ตัวถัดไปสมอบก อ่า โอเคจุกจุก เฟืองครับตัวนี้ โอ้ ฟันเฟือง เอ้ยตัวนี้พี่จิ๊บชอบนะ ถึงจะเป็นเสียงที่แบบ ไม่ค่อยเท่แต่ว่าแอนิเมชันทำดีว่ะ ทำไมต้องโดนโซ่ล่ามด้วยวะน้องๆ เออนะ เขาคงมีเหตุผลในการทำนะครับในแต่ละตัวนะปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ status อะไรวะมองไม่ชัดมันตัวหนังสือมันเล็กมากนะ เอา dead ว่ะตอนสุดท้าย อันนี้คืออะไรวะ available เหรอ ไม่แน่ใจฮะ แต่อันนี้คือสัญญาณชีพยังมีนะ แล้วตอนสุดท้ายครับ ตาย เดทสัญญาณหายเฉย เออ ก็เท่ดีนะ แถวล่างครับปึ๊บ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะแกลนเปียโนป่ะ อือหือเฮ้ยตัวนี้ก็เท่ว่ะ คิดได้นะ อืมเจ๋ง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 ตัวนี้ใช้ได้ฮะ อ่ะตัวที่สอง ของเมโลดี้ฮะ นี่ กัปตันแจ็คสเปโร่หรือเปล่า โอ้เป็นการผิวปากของกัปตันนะ เออหมอนี่มีดวงตาที่เป็นสีทองเลยนะจังหวะสุดท้ายนะครับเออ มันคืออะไรวะ เอาละตัวถัดไปปึ๊บ อ๋อนี่ไงเปลือกหอย นี่ตัวนี้อย่างเท่ เสียงดีแอนิมัน <laughs> เสียงดีแอนิเมชันก็เท่ฮะ โอเคสวยสวย ถัดไป หืม โอ้ อันนี้คือดีนะแอนิเมชันนะ เป็น electronic style ครับคล้ายๆกับกดคีย์บอร์ดนี่แหละ ตัวถัดไป นี่หมวกกะลาสี ยังไงฮะ อืม เสียงคล้ายๆแกรนเปียโนอีกแล้วนะ แต่ตัวนี้ แปลกตรงที่เป็นคนนะครับ อืม เอาละมีการใส่ beatbox ด้วยเมื่อกี้ปึ๊บ อันนี้ vocal แล้วฮะ ฮะ พี่ไฟ ปะแบรก จุดได้ เฮ้ยเสียงคล้ายๆ Aftermath เลยว่ะ วิธีการพูดนะ คล้ายๆ Aftermath เลยนะครับ โอเค ตัวถัดไป vocal โอ้ ลูก ลูกเรือฮะ โอ้ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นเสียงประสานเหมือนเสียงร้องในโบสถ์เลยว่ะ โอเค ถัดไป แป๊บ หมอนี่ ตัวอะไรวะ โอเค อ่า Disco House เหรอ เสียงเป็นเสียงซาวสังเคราะห์นะครับ เป็นเสียงคนนี่แหละ นะ แล้วก็มาทำการใส่ synth เข้าไปนะครับ เออ ก็เท่ดีนะ มี delay ด้วยเว้ย เอาละตัวนี้ เฮ้ย
Drowning, sinking, deep dark abyss, water fills up all our lungs. Stormy water shroud all our grace, river below the lake surface.
เอ้ย ตัวนี้เท่ ว่ะ โอเคอันนี้ เอ็ม วี พีของ Vocal นะครับ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห เสียงร้องไซเรนฮะ เอาละโอเค ครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวพี่จิ๊บจะมาลองไล่ดูทีละแถวนะครับว่าถ้าเสียงของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะ โอเค เริ่มจาก vocal ฮะ ปึ๊บ มา โอ้โห เจ๋งมาก เอาดีครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี ครั้งนี้นะครับ ในสายตาของพี่จิ๊บแล้วนะ ใครว่าตัวไหนครับ พี่จิ๊บชอบตัวนี้ที่สุดเลยนะ นี่นะครับ ขอยก เอ็ม วี พี ให้หมอนี่นะ เอ้า <laughs> เอาคนอื่นออกดิ เออ นี่ อันดับหนึ่งนะ สำหรับ vocal นะ โอเค เดี๋ยวเป็นเมโลดี้นะครับ ของมา อ่า เฮ้ยเจ๋งว่ะ พอฟังรวมๆแล้วคือดีนะ สำหรับเมโลดี้ผู้ที่ได้ เอ็ม วี พี เอาแล้วแต่ชอบนะครับสำหรับพี่จิ๊บแล้วพี่จิ๊บให้ตัวนี้ว่ะ เอ้าไอ้บ้ากดผิด มันมันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือน Incredibox นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ เปลือกหอยนะ ได้ด้วยเสียงแล้วก็แอนิเมชันนะ โอเค ตัวถัดไปเอ้ยกลุ่มถัดไปฮะ อันนี้จะว่า อันนี้จะว่าเบสไหมมีเมโลดี้ด้วย นี่ฮะ เจ๋งหมดเลยนะ นี่ก็เครื่องสาย อันนี้ก็ after math เนี่ยครับ นี่ก็ เอ่อ สมอนะ อันนี้ก็ฟันเฟือง อันนี้เครื่องอะไรบางอย่างนะครับ เครื่องเช็คชีพจรหัวใจหรือเปล่านะ สำหรับพี่จิ๊บแถวนี้พี่จิ๊บให้นี่ฮะ ตัวนี้ว่ะ ออกออกออก นี่ฮะ ซาวมันทำยากอยู่นะ มีการสะดุดนะครับ <laughs> แล้วก็แอนิเมชันไอเดียมันดีอะเออนะ โอเค เอาละอันสุดท้ายครับ เอ็ม วี พี จะเป็นผู้ใดสำหรับ beat จังหวะ แข่งกันยากจริง beat ถ้าจะเป็นเครื่องดนตรีที่แบบครบๆหน่อยนะ พี่จิ๊บว่าอันนี้ว่ะ อันเนี้ยกอง percussion เนี่ยกองพื้นเมืองฮะ ให้เป็น เอ็ม วี พี นะ นี่โอ้รวยใหญ่เลย อ่า โอเค ครบทั้ง สี่ กลุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง mix กันดูนะว่าพี่จิ๊บจะ mix ได้มันขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูนะฮะ โอเคครับ เราจะเริ่ม mix กันเลยนะ ฟึบ จากเริ่มจากกลองก่อนนะครับ ผู้ให้จังหวะ ลองดูนะ ว่ากลองสองอันนี้จะเข้ากันไหม เออ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ต่อไป เป็นนี่ฮะ เอ่อ เบส จะว่าเบสก็ไม่เบสนะอันเนี้ย เออ ได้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  อ่ะ เสียงคล้ายๆกันนะสองตัวเนี้ย ถ้าอยากได้ sound อิเล็กทรอนิกส์ใส่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เสียงมันจะออกโบราณไปนิดนึงนะ เอ่อ ถัดไปตัวไหนเอ่ย นี่ไหม เสียงเพลงโหดเกินนะครับ มันมาทำลายเมโลดี้หมดเลยนะ เออ อันนี้ออกครับ ใส่แล้วเหมือนงานวัด เออ จังหวะกลองไม่อินเตอร์ เออ โอเค อันนี้พอได้ อันนี้ออก อันนี้เข้า เออ เอ็ม วี พี ของเราต้องเข้านะ แค่นี้ก็เจ๋งแล้วน้องๆ เป็นไง เออ แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว อ่ะ ลองใส่เพิ่มไหมฮะ เออ อย่าใส่ <laughs> เออ ไอ้นี่กบว่ะ แต่ก็ได้ไปอีก feel หนึ่งนะน้องๆ เออ เอาอะไรใส่ดี นี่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  เป็นไง เออ ได้ความหนักขึ้นมาฮะ ไหนลองใส่เครื่องดนตรีโบราณเข้าไปดิ โอเคครับ ประมาณนี้นะพี่จิ๊บ mix ออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับ Mod Aqua นี่ครับ Aqua เนี่ยในธีม Oceans นะครับสำหรับ Mod Aqua ในซีรีส์ Sepbox นะครับ วี ห้า นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่มาแนะนำให้พี่จิ๊บเล่นนะ ในการ mix ครั้งนี้นะครับ เออ เพลงมันก็สนุกดีนะ นี่ครับ เปิดฟังได้เพลินๆครับผม เอาละคลิปนี้ก็ต้องลากันไปด้วยประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมี mod หรือโปรเจกต์อะไรดีๆนำเสนอพี่จิ๊บบอกได้นะครับพี่จิ๊บจะเอามาลงให้นะครับ แล้วก็ สำหรับน้องๆนะครับที่มีโปรเจกต์นะครับสำหรับ Incredibox นะครับ และอยากจะ featuring กันกับพี่จิ๊บนะ บอกได้ฮะบอกได้นะ หลังไมค์นะครับผม โอเค คลิปนี้ต้องลาไปแล้วและวันนี้ลาไปพร้อมกับ Sepbox V ห้า Aqua ครับ บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีครับ มิกต่อเลย เฮ้ย เลิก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 อันนี้ร้องมั่ง เออ ให้เขาร้องมั่ง